กลับมาอยู่กับ Sisterday นะคะ และพี่โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวพี่โตจะเล่นดนตรีให้เราฟังสดๆ เป็นการแต่งเพลงสดๆ จากคำของพวกเราที่พวกเราเพิ่งนึกขึ้นได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่เจนจะเอาคำว่าอะไรคะ
ห่างไกลค่ะ
มีนัยยะด้วย
ห่างไกลครับ
เต้ยเอาคำว่า
ของเต้ย เอาสว่างแล้วกันค่ะ สว่าง
สว่าง
พี่คริสล่ะคะ
สว่าง
<laughs> สว่าง
มาแนวนี้ก็ต้องคิดถึงค่ะคิดถึง
อ๋อ
คอยอ่ะ รอคอยค่ะ
โอ้โห
ห่างไกลสว่างคิดถึงรอ
ผมขอใครตามไปอีกทีได้ไหมครับ
คอย เอาทั้งหมดนี้เดี๋ยวพี่โตจะเอาคำทั้งหมดนี้มาแต่งเป็นเพลงสดๆเนาะ
แต่เดี๋ยว หยุดก่อนขอมีอีกหนึ่งคำค่ะ
ครับ
Sisterday ด้วยนะคะ
เยอะจัง
อืม แต่
เขา
ได้ครับ
คำนี้คำ
ทำได
เอา
นี้ไม่
้
คำนี้
ได้นะคำนี้
เขาทำ
ก็คือ
Sisterday แล้วไงนะ
มีห่างไกลครับ
ห่างไกล
ค่ะ
สว่าง
สว่างคิดถึง
คิดถึง
รอ
รอ
รอคอย
คอย Sister
คอย
Sister
พิเศษ
Day
Day
เดย์ครับ
และนี่คือความอัจฉริยะของคุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
มาแบบเป็นท่อนเพลง
ลองดูนะครับ กลับมาวันนี้ หลังที่ต้องห่างกันแสนไกล
โอ้ย
เธอสบายดีบ้างไหม รู้ไหมมีใครคิดถึง
โอ้ย
ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม หรือยัง รอคอยถึง แสงสว่างยามเช้า
เรามึง
เพื่อรอดู Sister Day
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมา
เก่งมาก
ก ผู้ชายคนนี้นะคะตั้งแต่เปิดรายการมาอยู่กับเราด้วยความอบอุ่นแล้วก็โชว์ความเก่งจริงๆ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูลึกๆดีกว่าว่าเขามีอะไรแอบซ่อนเอาไว้กับ Secret Box
แทน
ตรึง
อะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
อะไรอะคะ
อะไรอะไรเห็นแล้วยี
นี่อะไรอ่ะ
ก็อะไรอ่ะ
หลายคนบอกว่าพี่โต
อ๋ออาหารแขก
ไม่ชอบกินอาหารแขกแล้วก็ที่มันมีเครื่องเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไหวใช่ไหมคะ
แล้วนี่
แล้วก็ไม่ชอบเต้น
<laughs> โตเป็นคนที่คือ
กับเครื่องเทศ
เอามาเต้น
ผมไม่ได้มี
ทำไมอะคะ
ผมไม่ได้แบบสีผิวเลือนนะครับผมไม่ได้อะไรนะผมแค่ ผมรับกลิ่นเครื่องเทศไม่ไหว
คือแค่ไม่ชอบ
มากๆครับผมได้ยินเครื่องเทศแล้วผมจะมึนหัวแบบ
กลิ่นกลางวันใน
คลื่นไส้เลย
กลิ่นมันเหมือนมันหนัก
ข้าวเหลืองๆ
ใช่ใช่ใช่
เกิน
กลิ่น
ใช่ใช่
ไป
อะไรเงี้ยเราไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไม่ไหวเลยครับอันนี้คือ ไม่ค่อยกลัวอะไรเลยครับแล้วก็ไม่ค่อยปกติกินได้ทุกอย่างครับมีอันนี้เดียวที่ขออย่างเดียวอะไรก็ได้ ขออย่าเครื่องเทศ
โอเคนะคะอันนี้ก็คือไม่ชอบอาหารที่มีกลิ่นแรงๆไม่ไหวเนอะแต่หลายๆคนก็เป็น
ใช่ครับผมคืออาหารกิน ใช้เครื่องเทศเนี่ยคือไม่ได้เป็นแค่ อาหารกลุ่มนี้นะครับจะเป็นรวมถึงแบบชะอมทุเรียนผมก็ไม่กิน
อ๋อ
อ๋ออาหารที่มี
อะไรที่กินแรงๆครับไม่
กลิ่น
คือแสดงว่าตอนเด็กๆเรา
ไหว
กะปิปลาร้าอะไรเงี้ย
ไม่ได้กินอะไรอย่างนี้มาแต่เด็ก
ไม่
กะปิปลาร้านี่
แต่ส้มตำปลาร้าชอบมาก
สบายเลย
อ๋อตายแล้วก็คือ
อันนี้ข้อยกเว้น
โล่งคอเลยใช่ไหม
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
แต่แสดงว่าอะไรที่แบบเป็นมีกระวานหรือมีขมิ้นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยจะแพ้นิดนึง
มีใช่ อะไรที่กินใช่ครับ พวกพันนี้ครับผม
และอีกอย่างหนึงคือการเต้นไม่ได้ไม่ออกสเต็ปเลยเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับ
สักนิดนึงไหม
ก็อย่างที่เห็นว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับคือ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ใช่ไหมคะ
คือเราคือ feel เรามาสายนี้ครับผมว่าเราก็เป็นใช่แนวเราครับผม
ฟิลมา
แนวนี้เขาอยู่ position นี้
คือ
แต่ทีนี
คุณอยากขยับขาเยอะเลย
้ จะเป็นตัวเองเวลาอยู่ Sisterday ขนาดนั้นก็ไม่ได้
เอาอุ้ย
ทำไมคะ
เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะเรามาหา
ครับผม
ดีค่ะ
กิจกรรมโลดโผนให้พี่โตลองดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรามีกติกาและมีเกมดังนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเครียดค่ะไม่ต้องเครียดสิ่งที่เราอยากให้โตทำนะคะง่ายๆขำๆแค่3เรื่องค่ะแต่กติกาจะเป็นอะไรนั้นติดตามค่ะเดี๋ยวเราขอออกไปนอกบ้านแป๊บหนึ่ง
ไป
เย้
และนี่คือการชูดบาสลูกที่หนึ่งถ้าไม่ลงสิ่งที่พี่โตต้องเจอคือ
อะไร
กินอาหารสุดยี
กินอาหารสุดยี
นั่นก็คืออาหารที่มีเครื่องเทศนั่นเองนะคะ
เครื่องเทศ
พี่โตสู้นะ
ทีเดียว
ได้ครับพี่ปอเชียร์อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะตรงนี้นะคะ
เราเชียร์นะเราเชียร์นะ
ตรงนี้ครับ
พี่โตสู้ตายพี่โตไว้ลาย
ตรงนี้เรามีเส้น
แกจ๋าเอาจริงมาก
ชนะ
เฮ้ยทำได้
ไม่ต้องกิน
รอดแล้ว
ข้อที่สองนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่ต่อชุดไม่ลงจะต้อง
ครับ
เต้นเรียนแบบท่าตลก
นี่
ถ้าพี่เท่งเลยแล้วกัน
เป็นกำลังใจเพื่อพี่ต่อค่ะ
ได้นะ
โอ้ยเสื้อหลุดเสื้อหลุด
และโจทย์ข้อสุดท้ายถ้าชุดไม่ลงพี่โตจะต้องใส่วิกผมยาวและแต่งหน้าหญิง ไม่ได้ไม่ได้จริงๆพี่โต
ลูกนี้จะเป็นลูกนี้
พี่ต่อค่ะ
ลูกนี้เน้นมากเลย
จุดธูปเลยจุดธูป
เน้นมากเน้นมาก
เน้นเน้น
เน้นมากเราต้องบล็อก
เน้นนี่ขนาดเน้น
ทุกคนบล็อกค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมี
ชนะได้
ครับ
โตเต้นซึ่งไม่มีที่อื่นแน่นอน Sister Day จัดให้
ครับผม
เป็นท่าไก่จิก
นี่
เต้นท่าไหนครับ
ตาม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 
พี่โต๋เต้นได้แล้วนี่คือโต๋ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโต๋ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะที่ยอมทำอะไรสนุกๆที่ไม่เคยทำที่ไหน่มาก่อนในรายการอื่นนะคะ
ใช
หรือว่าที่ไหนเลยนะคะ แล้วก็มาทำในรายการเราค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจากกันตอนนี้โต๋มีอัลบั้มใหม่
ครับ ใช่ครับผม
ฝากให้คุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะ
นี่คืออัลบั้มชื่อว่า Why Is Love ครับผมเป็นอัลบั้ม
ค่ะ
พิตตี้ถืออัลบั้ม
ชุดใหม่ล่าสุดเลยครับของผมครับผมใช่ครับนี่
ค่ะ
<laughs> ก็ผมก็คืออยากจะขอฝากอัลบั้มนี้ไว้ด้วยกันนะครับก็เป็นอัลบั้มชุดที่8แล้วครับชุดอัลบั้มร้องชุดที่3ของผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับอัลบั้มนี้นะครับ
และนี่คือ Music Idol แบบอย่างที่ดีของวัยรุ่นไทยในทุกๆเรื่องขอบคุณคุณโต๋ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ